แท้เก่งอะแต่แท้ถึงถึงเอ้อคนหูผู้เดียวเด้
ตื่นนะบ่วะ
อันน้ำจะจังหน่อย
อืมสิเบิ่งให้ <coughs> น้องถัถถะกินข้าวแล้วทุกคน <coughs> ได้เบิ่งข้าวเพิ่นนี่เป็นข้าวกล้องเด้อทุกคนเด้อข้าวสำเร็จรูปแม่เพิ่นป้อนเพิ่นหิวข้าวแห้งแล้วมื้อนี้เพิ่นกินดีนี่
ไปสิดับไปซักไปกับบุกจะไม่นอนมอนนอนดิแต่ว่าคำนอนพลิกขวพลิกง่ายเจ็บ
เดี๋ยวไปหาซื้อมิมมาติดเกาะนะคะ
เจ็บเจ็บสวงนี่นะเนี่ยนอน
ฮะ
ซื้อมิมมาใส่เกาะน้ำติด
กินเยอะเลยทุกคนวันเนี้ย
ถึงบ่หาสิบพันมิมพอนะ
กินเยอะเลยอ่า
ปวดมือเพิ่นเอาร้องเพลงให้ผู้ชมฟังร้องเพลงให้ เอฟ ซี น้องถัถถะฟังเพิ่นว่า
อืมเป็นแบบนี้แหละทุกคนกินกินกินอย่างหากกินกินอย่างหาก
เพิ่นสิเปลี่ยนข่าวแล้วบอกว่าสิ
เพิ่นสิเปลี่ยนข้าวแล้ว
สิเปลี่ยนข่าว เอาข่าวป้อนใจหักมันเพิ่นสิเปลี่ยนข่าวแล้ว
ฮะ ห่านห่านอายุเพิ่นก็ได้เท่าใดนะหกเดือนเนาะ
ห้าเดือนไป
ห้าเดือนปลาย
ห้าเดือนสิบห้าวัน
แต่ปกติเขาบ่ให้กินข้าวว่าซั่นแต่วันนี้ป้อนเลยคนมันนานใหญ่เอ่อคนมันอ่า
มันมันกินมันก็หายมันบ่อิ่ม
บ่อิ่มกินนมแม่นมแม่บ่พอ
กินแต่นมมันบ่อิ่มมันบ่นอนเบิดคืนมันอยากเข้ามันเคยกินบ่มันกินมันบ่บ่ได้ติ
ซื้อนมให้ก็กินนมก็กินบ่อิ่มกินส่ำใดก็กินบ่อิ่ม
เอาข้าวใส่ได้อยู่เด้อเอ้ย
บ่เกี่ยวดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นี่แต่ยังน้อยเด้หายังใหญ่มาซุมื้อนี้ก็กินข้าวบ่ได้แม่นได้ว่ากินนมแม่อย่างเดียวกินข้าวยำจากพ่อแม่ยำให้ก็กินหมกยำแล้วก็หมกแต่ว่าวิทยาศาสตร์ใหม่แพทย์เพิ่นว่าห้ามเด็กน้อยกินข้าวอายุหกเดือนอายุแต่หนึ่งเดือนฮอดหกเดือนหกเดือนจั่งให้กินเพิ่นว่านะบ่ไหวติบางคน
มันนี้รู้สึกว่ากินดีกว่าคูมื้อ
อืม สิหากได้สิกินได้เอ้ยหากเอาไว้
ได้ว่าสิว่าว่าสิบ่ให้ป้อน อยู่ดีที่ว่าลูก
หมดแล้วบ่นาง จักบ่วงนี่นาง
หก
หกบ่วงแล้วท่านผู้ชมเด้อ
ตีขาวปอนหกดวง
ฮะ อย่าลืมฝากท่านผู้ชมนะด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนที่ดูก็ขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามน้องทัดช่องน้องของน้องถัดถะนะครับขอบคุณจริงๆเลยนะครับผม
เบิดแล้วท่านผู้ชมเอ้ยเบิดแล้ว
เบิดแล้ว นี่หมดเลยหกหกบ่วงอะนะ
อืม หกบวง บวงนุ่มนะ
หกบ่วงนมแล้วทุกคนเด้อ
เต็มถ้วยตัวนี้สิ
พอแล้วบ่นางเอามันกินนมซะ ล้างหน้าบ่
นั่งนะ
เอาน้ำให้ก่อนเด้อ
นะอย่าล้างนะ อะไร
โอ้ย เอ้าบาดนี้ ฮะ เอาเลยแม่ มาสินะ โอ้ย ลุกขึ้นมาแม่เพิ่นกับพ่อแม่เพิ่น เอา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  ล้างหน้าให้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เพิ่นบ่มาบ่แม่ เอาแล้วเอาแต่พื้นจ่าสิหามือบ่ไปบ่ว่า <laughs> เป็นแต่ยักหัวเลยเลย เนาะ เนาะ อ้ายตาตะเนาะ
นี่แหละเขาเอิญเลี้ยงลูกแบบบ้านๆของเรานะจ๊ะท่านผู้ชม
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้รายงานท่านผู้ชม
ไม่ได้เลี้ยงลูกหรูหราอะไรเลยนะจ๊ะเลี้ยงลูกแบบบ้านๆของเราเลย
เบิร์กับท่านผู้ชมในที่นาง
แม่หนะยังบ่ทันได้อาบเทื่อยังถูตะสะอยู่
บอกท่านผู้ชมเด้ให้ไอ้สั่ง
ติดตามน้องถัดถะแน่เด้อ กดแชร์กดไลค์น้องถัดถะแน่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป
<laughs>
แม่ว่าอะไรก็แม่ก็สินอนก่อนบาดเลย
อ่ะแล้วแล้วน้องถัดถะได้หลับอ่ะเนี่ย
ป้ามัน
เอ่อเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาน้องถัดถะก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับ